สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาอีกแล้วพี่น้องหาดแม่พิมพ์ <laughs> เช้าเช้ามื้อนี้หนาว อากาศเย็นจ้อยๆเลย อากาศเย็นเย็นมื้อนี้ ลมพัดวีวี แต่ยังไม่มีแดดเลยนะ โอ้ยเย็นอากาศหนาวเย็น พาเดินออกกำลังกายพี่น้องตอนเช้าเช้า ผักบุ้งทะเลไหมเนี่ย บุ้งทะเลกินไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาเจ้าว่า ย่างน้ำไส้หาดหาของเฮียพี่น้อง หาของร่วงไอ้ไอ้พวกแหวนพวกทองของเขาเจ้าเล่นน้ำสิแม่มันเฮียน้ำมัน ไส้หาดอันนี้อันนั้นยายพรได้ตุ่มหูนะเป็นเป็นเพชร ทองคำขาว <laughs> เพชรรัสเซียกับบรู โอ้ยทำอะไรกันหนูหนู ป๊าดนี่ว่าหมาทะเลได้เนี่ย กี่ตัวเนี่ยหกตัว หนาวไหม เล่นนั่นกระโดดเชือกบ่ ฮะ ดูน้องหมาพี่น้อง คุณก็พากันเหนื่อยนอน <laughs> เล่นกระโดดเชือกมาจ้า อืมดีเด้อ อากาศดีมาก ฮัลโหลฮัลโหล สุดย่างออกกำลังกายผู้ชาย นี่พ่อลืมเอารองเท้าผ้าใบมาให้จ้ะ บ้าน พาชมวิวพี่น้อง แม่พิมพ์ เวลามีงานประจำปีงานลอยกระทงงานอ่ามี งานอันซีฟู้ดระยองเขาเจ้าก็จะจัดหม้องนี้พี่น้อง เดินนี่ล่ะแกบ่รู้อนาคตเขาเจ้าจะสร้างตึกสร้างอาคารบ่บ่รู้สร้างคอนโดบ่เป็นหมู่บ้าน เขา อะไรนะเขาเรียกอะไรบาหลีไหม ให้คนเช่าอ่ะเหมือนบังกะโล บ้านเป็นหลังๆพี่น้อง เนี่ย ตรงนั้นนะ แต่มันไม่มีทางเดินมาตรงนี้เนาะ คนเช่าเขาก็ต้องเดินอ้อมไปโน้นไปทางตึกพวกยายพ่อแล้ววนมาแหม่จ้ะ มันไกลอยู่เด้คันคัน คันมีถนนลัดมานี่งามโอ้ง่าย อันนั้นตึกนั้นก็เพิ่งสร้างเสร็จ มื้อนี้เงียบจ้ะมื้อนี้วันพฤหัสคนก็เลยบ่หลาย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเต็มตั้งแต่เช้าเลยรถจอดเป็นแถวเพราะตรงนี้มันเป็นหาดสาธารณะ ไม่มีเต็นท์นะคะโอ้ไม่มีเตียงผ้าใบค่ะ หนาว เย็นมะพร้าวมะพร้าว มีลูกไหมมีลูกแล้วนะลูกดกมากเลยนั่นน่ะ มะพร้าวดกแล้วพี่น้องต้นแล้วนะ ฮะ ยอวินเตอร์ แซวเขาอีกเขาใส่หมวกไหมพรม <laughs> อืมคนประเทศไหน สน สนสนใบ เอิ้นสนอย่างเนี้ยสนแบบนี้น้ำทะเลอ่ะ โอ้ยเสียงคลื่นพี่น้องหนาววันนี้บ่เล่นเด้อน้ำนะ มาทะเลก็บ่ค่อยได้เล่นพี่น้องบ่ได้เล่นนะเพราะว่า บ้านดำก็เก่า ก็ดำอยู่แล้ว ใช่จะสวย สวยมาก โอ้ยคืองามจริง งามบ่ต้นไม้มันนี่ สวยงาม ยามเช้าโอ้ย โอ้ my god อันย่างสะดุด สวัสดีค่ะ ลมพัดวีวีพี่น้อง เก็บงามตีนแล้วใส่เกือบแตะสันดิ เอ๊ะใส่รองเท้าแตะ มันก็เลยเดินนาน หน่อยมันก็จะเก็บง่ามตีนนะคะพี่น้องค่ะ อืม มึงนี่กะเขาเจ้ามากางเต็นท์นอนด้วยจ้ะยามนั้น เวลา เวลาคนมาเที่ยวอะเนาะบางคนเขาก็ไม่เช่าโรงแรมเขาก็กางเต็นท์ตรงนี้ ก็เห็นเขากางเต็นท์นะแต่ไม่รู้ มีเจ้าหน้าที่มา ไล่หรือผิดกฎเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ อืมมันก็ดีเนาะ เป็นเนิน อะไรเด้ฟอร์จูเนอร์ ความฝันของข่อยเด้ เก็บเงินซื้อฟอร์จูเนอร์กันนั่นเด้ อยากติดก็อมฟอร์จูเนอร์
Såg one, same we drive.
Ja.
Same truck.
Ja, I want the big
The same size, everything.
Nah, that uh, cannot sit behind. This cannot sit inside. Seven, seven people. I cannot sit here. The police get you. Om du, om du sitter.
Ja.
Why? เฮ้ยอย่าเว้าดุ เดี๋ยวข่อย หาเงินซื้อเองดอก ท่ายางพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปบ่รู้จะบรรยายจังใด ดูไปฝั่งโน้นเป็นต้นกระถินนรงค์เนาะไม่รู้เขาปลูกทำไม เป็นป่าเลยนะ
Jag följer efter det.
Ja, jag också. ปลูกขายว่าต้นกระถินนรงค์อ่ะ เป็นป่าเลยเด้ ป่าต้นกระถินนรงค์ น่าก็จะปลูกขายต้นมันไหม อืมโอ้ยมือชาละ อันนี้สวยมากมุมนี้สวย ย่างออกหนาคอยอีกแล้ว <laughs> ดูสวนต้นนี้พี่น้อง ดูสวนต้นนี้ โอ้ย <coughs> เป็นโพงเป็นเป็นเป็นมีบักหอยเดือจ้ะ <coughs> เอาแก่มาก โอ้วันนี้อากาศดีจริงๆ เย็นช่วยช่วย สวยงามเด้อพี่น้อง